สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ก็มีศึกลาลิกาสเปนนัดที่ 7-3 คู่ เอสปันยอลเปิดบ้านแพ้กับบีริวไป 1-2 ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อนจากโจฟรีคาเลลาส ก่อนที่ทีมเยือนมาไล่แซงได้จากอโยเซ่เปเรสเหมาไป 2 ประตู ลาสพามาเสมอกับเรเบติสไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากอัลเบโตโมเรโลก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากโจวานนี่โลเซลโซ ส่วนคู่สุดท้ายเซลตาบิโกก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแอตมาดริดไป 0-1 ฮะ เกมนี้ตาหมีได้ประตูชัยจากฮูเลียน อัลวาเรสในช่วงท้ายเกม แต่ละคะแนนหลังจากผ่านไป 7 เกมเนี่ย ตอนนี้จ่าฝูงก็เป็นบาร์ซ่าที่เก็บไป 21 คะแนนเต็ม อันดับ 2 เรอัลมาดริดมี 17 อันดับ 3 แอตมาดริดมี 15 อันดับ 4 บีริว 14 อันดับ 5 บิลบาวมี 13 อันดับ 6 แล้วก็ 7 เป็นมายอร์กากับโอซาซูน่ามีทีมละ 11 ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 16 ถึง 18 มีโซซิดัด บาเลนเซีย บายาโดลิดมีทีมละ 5 คะแนน อันดับ 19 เกตาเฟ่มี 4 แล้วก็บ๊วยเป็นลาสพามาที่มี 3 คะแนน มาที่สถิติที่น่าสนใจนะฮะ ตอนนี้โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ยังนำไปดาวซัลโวที่ 7 ประตู แล้วก็ลามินยามาลแอสซิสต์มากที่สุดที่ 5 ลูก ทิ้งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะ ก็คือวันศุกร์นี้บายาโดลิดเปิดบ้านเจอกับมาโยกานะเป็นเกมนัดที่ 8 นะฮะวันเสาร์ 4 คู่มีเกตาเฟ่เจอกับอาราเบส ลาโยพบกับเลกาเนส โซซิดาเจอบาเลนเซีย แล้วก็โอซาซูน่าเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาวันอาทิตย์ 4 คู่ เซลตาบิโกเปิดบ้านเจอคิโรนาบิลบาวพบกับเซบียาเลเบติสพบกับทางเอสปันยอน แล้วก็คู่ดาร์บี้แมตช์ครับแอตมาดริดเปิดบ้านเจอกับทางเรอัลมาดริดก่อนจะปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างบีริวพบกับทางลาสพามัส